ดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ณ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านบ้านแพตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสามคนก็จะได้มาลงพื้นที่วิจัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำคลอโรฟิลล์จากสมุนไพร เก้า ชนิดนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยดิฉันนางสาวธนิกาอุบลเวชการค่ะ
ดิฉันนางสาวนุวดีรินแยงค่ะ
และดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ พงไทยสงฆ์ค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็ได้มาอยู่กับยายหวนยายทองยายแหลงและยายคำแล้วนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้สูงอายุของเราค่ะ ที่ได้ทำน้ำคลอโรฟิลล์จากสมุนไพรเก้าอย่างขึ้นมานะคะ
และสมุนไพรน้ำสมุนไพรคลอโรฟิลของคุณยายมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนคนเฒ่าก่อนเปิ้นชอบกิน
อืมชอบกินยาอย่างเงี้ย
ของ ในบ้านนี่ของกินตำของตำในบ้านนี่ก็เลยเอามาเป็นยากันกิน
กิน
ก็กินหายแหละ
อ่า
หาย
เออแก้โรคหยังเนี่ยแก้โรคความดันเบาหวานหยังแก้หดห่อนในห่อนหยังเนี่ยพากันกินกันนี่ยาผลยาหยังเลย
กิน เป็นยาผลนี่เป็นยาแก้
อืม
อืมแก้กินพิษนะสมัยก่อนมันมีมันมียาโรงพยาบาลนัก
อ่า อ่า
อืม
ไปถามหมอหมอก็ว่า
ผลกินกัน เออแก้เมาหัว
แก้ได้กินได้
แก้
กินรวมกับยาแผนปัจจุบันได้นะ
อืม อืม
อ๋อสามารถเอามาปั่นรวมกันได้ใช่ไหมคะ
นะ รวมกันได้เลย มาปั่นรวมกันได้เลย
อ่ามีหลายโรคคนเฒ่ามีหลายโรค
โรคเบาหวานความดัน
อ่า
อืมไขมันได้หมด
แก้ห่อนไหนก็ได้
เออแก้คนไหนก็ได้
อ่ากรดไหลย้อนน่ะนะห่อนไหนเนี่ย
ไหมนี่นะ อืม
แล้วทำไมต้องเป็นเก้าอย่างคะ
มันดีมันรวมกันนี่มันดีชนิดนี้นะ
เป็นเลขมงคลเป็น
มันเป็นเหล็กมงคล
มันมาอันมาเปาะกันนี่มันหลายโลกหลายอัน
อืม อืมเฮามันเป็นหลายโรคเขากินน้อยน้อยมันก็ผสมกัน
นี่ มันมันใจอันน่ะมันหลายอย่าง
มันก็ลดลงไป
มันจะมาเปาะ
ยาดีอีเนี่ย
นั่น
เนี่ย
เลขเก้า
ตัวเนี่ย
เลขเก้าที่สื่อถึงการมีอายุยืนหรือเปล่าคะ
อายุยืนเลยในเก้าอย่างนี่นะยาเก้าอย่างนี่
ยายนี่เราเก้าสิบปลายได้นี่
นี่
ค่ะและเก้าอย่างของคุณยายที่ใส่ไปมีสมุนไพรอะไรบ้างคะ
ไม่ถอยก็ตัดอีก
อันนี้มีใบเตยเนาะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้
อืมผัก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 ปาบเนาะ
ค่ะผักปาบอันนี้
เอออันนี้นั่นน่ะมึก
อืมอันนี้นะคะ
อืม อันนี้
เชียงดา
จังดา
ผักเชียงดาอันนี้ใบ
อันนี้บัวบก
บัวบก
บัวบก
ขิง
อันนี้นะคะ
นี่ มะลิ
มะลิหลวง
อ๋อมะลิหลวงมะลิซ้อน
เอาผสมกัน
หมายก่อน
สมัยก่อน
สมัยสมัยสมัยก่อนเดียวเป็นทีมเฮงอ้อมที่เป็นงูสวัสด์ในเรียกว่า
เออ
อันเขาเรียกว่าเฮง
อ๋
อืม
แกมะเร็งเนี่ย
อ ค่ะ
เปิ่นเอาตุ๊บตุ๊บเขาโถเอากินด้วย
มันเย็น
แล้วสูตรแล้วสูตรที่คุณยายทำคุณยายทำไงล่ะคะกะเป็นกำกำเท่ากันเหรอคะ
กินด้วย มันเป็นกำกำเท่ากันนะกะ
เต่าเต่ากันจ้ะ
อ๋อค่ะ
กำกำเท่ากันเลย เอามารวมกันเลย
มันเอาไปปั่นยากเนาะเนี่ยนะ
แต่ใบเตยนี่ที่ใส่เยอะกว่าเพราะว่ามันหอมใช่ไหมคะ
เยอะกว่ามันหอมมันดับกลิ่นหมูนี่เลย
อ๋อ อ๋อ
หมูนี่มันจะเอียนน้อยเขาจะกินตัวนี้นักน้อย
อ๋อสามารถดับกลิ่นพวกนี้ได้ใช่ไหมคะ
เจ้าดับกลิ่นได้หมดเลย
นี่แกห่อนไหน
อันนี้เขากินแก้
ค่ะพอหั่นแบบนี้เสร็จก็เอาไป
ไปเหรอนี่อย่างนั้นไง
ปั่นเลยเหรอคะ
ปั่นเลย
ค่ะ
ปั่นแล้วก็เอา เอาเอามา
กองผ้าขาว
เอามา พวกนี่พวกอันนี้เออระเบิดนะแม่พวกข้าวขาวกับแม่ตำเอาก่อนแม่
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็เอามากองเอากะ
มีมันมีแข่งปั่น
อ๋อค่ะ
สมัยตะก้อนมันมีแข่งปั่นตำตำ ตำแล้วก็แม่ก็เอาใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็แม่ก็เอาเทใส่ผ้าขาวแล้วก็บิด
อ๋อ
ตวงเอาทั้งปืนเลยย้อนกินเลย
อ๋อแล้ว
เป็นสดเลย
ตอนกินนี่ต้องผสมกับน้ำเพิ่มอีกหรือเปล่าคะหรือว่ากิน
ผสมผสมกับน้ำด้วย
อ๋อ
ถ้ามีน้ำกับได้เอาน้ำเอาน้ำเขาผสมน่ะ
ผสมกับน้ำนะ เข้มข้นลงไปมันก็จะออกกิน
เข้มข้นมันมันเอากิน
มันก็ก็กินเอียน
กินมันแรงอืม
กินเอียน
อ๋อค่ะ
ได้กิน
เอกเอกอ่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะก็ได้น้ำคลอโรฟิลล์จากสมุนไพรเก้าชนิดของกลุ่มตัวแทนผู้สูงอายุของเราแล้วนะคะ ตามนี้เลยค่ะ
อ๋อ
เราก็จะมาชิมกันดูนะคะ
ลูกเมียงปานนี่เนอะ
อยู่นี่มีสุขเด้อกินแล้วอายุมันขวัญยืน เออจ้าอืมสมุนไพรนี่เนอะอายุมันขวัญยืนอยู่ดีมีสุขกันทุกคน
ก็ขอขอบคุณคุณยายทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้เรียนรู้การทำน้ำคลอโรฟิลล์จากสมุนไพรเก้าอย่างค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะจะขอบใจมากๆยาย
ที่ได้ดื่มน้ำคลอโรฟิลล์ของคุณยายนะคะ พบว่าน้ำคลอโรฟิลล์มีกลิ่นฉุนและรสขมค่ะ จึงเป็นที่มาของวิจัยของพวกเรานะคะ เราจึงตั้งวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ เพื่อแก้ปัญหากลิ่นฉุนและรสขมของน้ำคลอโรฟิลล์ค่ะ
ค่ะจากวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้นะคะ เราก็ได้คิดสมมติฐานขึ้นมาไว้ว่า ถ้าเราลดปริมาณสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุนและรสขมนะคะ ก็จะสามารถทำให้น้ำคลอโรฟิลล์ของเรานะคะ มีรสชาติที่ดีขึ้น และสามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้ค่ะ